สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันกับรายการสุขภาพดีมีสุขจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกับผมพงษ์พิพัฒน์ศรีเกื้อกลิ่นนะครับซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวของ New Normal วิถีชีวิตใหม่ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ เราสามารถปฏิบัติตามวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติอย่างแรกนะครับก็คือการดูแลตนเองให้ปลอดภัยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าสู่ชุมชนล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล และก็อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่ามือเนี่ยเป็นสิ่งที่นำพาเชื้อโรคได้หลายชนิดโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า และไม่ควรออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นความเสี่ยงในการรับเชื้อเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนแออัดหนาแน่นเช่นตลาดร้านอาหารห้างสรรพสินค้าสิ่งสำคัญคือควรดูแลตนเองให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ อย่างที่สองครับการดูแลครอบครัวให้ปลอดภัยควรอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีนะครับที่กลับถึงบ้านเพราะอาจเป็นเหตุนำพาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มาสู่คนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุที่มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายมันทำความสะอาดของใช้และไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นและกินอาหารร้อนนะฮะแยกสำหรับพวกจานชามเนี่ยนะฮะอย่าใช้ร่วมกันครับและอย่างที่สามครับการดูแลสังคมชุมชนให้ปลอดภัยคือจิตสำนึกกับการรับผิดชอบต่อส่วนรวมนั่นเองครับไม่ปกปิดข้อมูลไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นเมื่อมี อาการเจ็บป่วยหรืออาการแพร่เชื้อเนี่ยนะครับต้องไม่ปกปิดข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่และไม่ไปสถานที่ที่มีคนแออัดและเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรเพื่อลดโอกาสการแพร่เชื้อและอย่างต่อมานะครับนั่นคือการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดและคอยติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และท่านสามารถติดตามรายการสุขภาพดีมีสุขนะครับได้ทางจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและ Facebook สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีครับ